ครับ ก็ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็มาทำความสะอาดครับ เมื่อคืนลมแฮงครับ ลม ฝน ก่อนฝนจะตกอะ ลมมาก่อน อุ้มจักใบหมอกใบไม้ จักขี้ฝุ่นเข้ามาเต็มครับ ครับ อันนี้ก็มาทำความสะอาดครับ ครับ ก็คือบริเวณบ้านก็ต้นไม้หลายครับ ต้นไม้มันหลายก็ เวลาลมแฮงๆ ก็อุ้มฝุ่น อุ้มดินใบไม้ปลิวเข้ามาครับ ครับ เข้ามาก็จากจิบกาแฟแล้วก็ออกมาทำความสะอาดครับ แม่น ไปตั้งแต่วันเกิดลุงลั่นพู้นแหละ ก็ล่วงไปเลย นี่ก็ตัวหนึ่ง นี่ก็หมู่หนึ่ง ตัวที่เอาขี้พาขี้ดินเข้ามา เอานี่ ไม้กวาดเร็ว ไปทำความสะอาด เร็วๆ กวาด ถือว่าได้ออกกำลังกายนำครับ ยามเช้า โซนบ้านก็ให้ลูกสาวเพิ่นจัดการ ลางคนก็ว่า เป็นพ่อบ้านก็จั่งมากวาดเฮือนกวาดซานเฮ็ดได้ทุกคนครับ เพราะว่าครอบครัวก็คือของเราทุกคนครับ ซอยกันแบ่งปันภาระหน้าที่ครับ คนละเล็กคนละน้อย คนละไม้คนละมือ เพราะว่าคำว่าครอบครัวก็คือ ทุกคนในบ้านครับ ซอยกันครับ แบ่งหน้าที่กัน ตัวใดพอเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดครับ ตัวใดที่รอผู้หนึ่งผู้เดียวมันก็บ่แล้วครับ กวาด กวาดตอม กวาดรวมไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาของมาตัก เพราะถ้าปัดออกไปข้างนอกก็บ่แล้วคือเก่าครับ ก็ต้อง เดี๋ยวก็ปลิวมาอีก ตัวนี้เราก็เก็บตอมแล้วก็เอาไปใส่ตรงเหง้าไม้ โคนไม้ เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวหาของมาเก็บก่อน